ครับก็สวัสดีพี่ๆนุ่นเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาไปพักผ่อนในป่านะครับแล้วก็จะพาน้องหมานะครับไปเดินเล่นนะครับหมาตัวนี้นะครับป้าที่ผมอยู่ด้วยเขาก็ตั้งชื่อให้ว่าบุญมานะครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยอยู่ๆก็โผล่ไปที่บ้านแบบไม่รู้ว่าเป็นหมาใครอยู่ๆเขาก็ไปอยู่อย่างนั้นเลยนะครับก็ แล้วก็หาเจ้าของไม่เจอด้วยนะครับจะเราก็ไล่กลับบ้านแล้วนะครับแต่ก็แกก็ไม่เหมือนว่าแกก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับก็มาอยู่ด้วยไม่ไปไหนก็เลยไล่ยังไงก็ไม่ไปก็รู้สึกว่าสงสารแล้วก็แกน่าจะไม่มีเจ้าของจริงๆนะครับไม่รู้ว่าแกหลงมาหรือว่าใครเอามานะครับหรือว่ามีคนมาปล่อยหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ให้อยู่ด้วยนะครับวันนี้ก็มานอนพักผ่อนในป่าก็เลยพาน้องมาเดินเล่นนะครับไม่ทราบว่าเขาจะเดินป่าเป็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะฝึกเขาเที่ยวป่านะครับเดินเดินป่าด้วยครับโอเคเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม บุญมานี่เร็วมา มานี่นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งลง นั่งลงเออ ตอนนี้นะครับอ่าเราก็มาถึงที่ที่เราจะพักกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะนอนพักที่นี่กันนะครับเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้น้องชายนะครับก็ไปเตรียมฟืนนะครับเราจะเตรียมฟืนแล้วก็จะทำกับข้าวกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเราอ่าจะทำกับข้าวอะไรกินกันนะครับเป็นไรฮะ เป็นอะไร ฮะ นั่งลง นั่ง โอเคครับผมเดี๋ยวอ่าเราจะเตรียมหาฟืนก่อนนะครับก็เห็นเขาเดินมาก็ไม่มีเหนื่อยเลยนะครับเหมือนว่าเขาจะชอบเดินป่าด้วยนะครับเดินมาแบบ ร่าเริงมากๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเขาแข็งแรงมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าบุญมาเนี่ยแกจะจะชอบเดินป่าเหมือนกันนะครับจะแข็งแรงมากๆเลยนะครับ เป็นอะไรฮะ อยู่เฉยๆดิ ครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องชายก็จะก่อไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ หุงข้าวทำอะไรกินก่อนนะครับตอนนี้ก็เราทำที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับกางเต็นท์แล้วก็กาง ผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะก่อไฟแล้วก็หุงข้าวกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับผมก็จะทำเมนูอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมืดก่อนนะครับก็จะทำอ่าปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวผมจะยำปลากระป๋องกินนะครับวันนี้นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ของผมนะครับ เออเป็นเครื่องเครื่องปรุงนะครับ เราทำเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เราดิ
อืม เราเข้าไปกินแล้วเลิกขี้เกียจ เออไป
อืม อร่อยไหม
อยู่นะ ดูหม้อข้าวแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ย
อืม
ร้อนไหมครับร้อนไหม โอ้
พี่โดหุงพี่โดหุงพี่โดหุง
ดูหน้าพี่โดหน่อยครับทำทำยังไงนะหน้าดีใจอ่ะ <laughs>
<laughs> นี่นะครับปลากระป๋องยำของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝีมือ พี่โดนะครับนี่เป็นไงครับ อร่อยแน่นอนนะเดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อนนะครับ อืม เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว สุดยอดนะครับ
ลงตัวใช่ไหมครับ
อืมลงตัวครับผม อืม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับข้าว
ร้อนร้อนร้อน โอ้ ร้อนมากเลยครับข้าว <laughs> เป็นไงโอ้โหข้าวจั๊วไม่ไหม้สักนิดไม่นิ่มด้วยโอ้โหพี่โดนเนี่ยสุดยอดเลยครับผม
เต็มเม็ด สรุปนิ่มหรือไม่นิ่ม
นิ่มๆแต่ว่าแบบว่า พอดีอะเข้าใจไหม
ครับครับไม่แฉะเขาเรียกไม่แฉะ
อ่าไม่แฉะนะครับกำลังดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันครับผม อืม สุดยอด
โอ้ร้อนมากๆเลย
เนี่ยช้อนเนี่ยขอรับกัน
โอ้อืม อย่างวันนี้อะไรก็อร่อยหมดแล้ว
อืม นี่ครับผม อืม
เดี๋ยวผมกินโชว์ครับ สงสัยจะแพ้ท้องครับ
<laughs>
หรือว่าเมียผมท้องอยู่ที่บ้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เมียคนไหน
คนที่แบบ
<laughs>
รู้สึกมะนาวนี่จะไม่เปรี้ยวเลยครับทุกคน อืม กินคู่กับยำปลากระป๋องนะครับ
ไม่เปรี้ยวจริงอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
น้องชายบอกว่ามะนาวไม่เปรี้ยวนะครับ ลองพิสูจน์ดูครับ
เป็นไง <laughs> หวานไหมหวานไหม
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
หวานเจี๊ยบเหรอครับ
ดูนะดูนะดู
หวานเจี๊ยบ กินได้ยังไงวะ
เอาไปใกล้เลย นี่เอามายั่วเอามายั่วนี่ดูนะครับ ดูนะครับ อืม ยอด
ครับผมตอนนี้เราก็อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับเก็บไว้ให้บุญมามากินนะครับ ตอนนี้แกก็น่าจะนั่งพักนะครับวิ่งทั้งวันเลยนะครับ ผมผมไม่คิดว่าแกจะสนขนาดนี้นะครับเข้าป่าเนี่ยแรกๆผมนึกว่าแกแบบจะขี้เกียจเดินแล้วก็จะหนีกลับหรือว่าจะหายไปหรือเปล่าผมก็ กังวลกังวลอยู่ใช่ไหมตอนนี้เนี่ย เขาไปไม่ไกลจากพวกผมนะครับแต่ว่าวิ่งทั้งเย็นเลยครับคือตอนนี้แกก็นอนพักอยู่นะครับ
หลับ หลับเป็นที่เรียบร้อย
หลับ
หมดแรงหมดแรง
<laughs> น่าน่าจะเพลียน่าจะหมดแรงนะครับวิ่งไม่หยุดเลยนะครับคือแบบแกน่าจะชอบอย่างนี้ด้วยนะครับบรรยากาศอย่างนี้ บุญมา
นี่นะครับข้าวของไอ้บุญมานะครับ
ใครบุญมาเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับแล้วแล้วเราก็จะแอบกินด้วยนะครับ
ไหน <laughs>
อร่อยครับทุกคน
นี่นะครับข้าวบุญมานะครับ
แต่แต่บุญมายังไม่ได้กินนะครับทุกคน
มานี่เร็ว บุญมาเอา เทเทอะไรเนี่ย
วางเลย
บุญมาเร็ว นี่เร็วมา นี่เร็ว นี่เร็วเอา กินเร็ว
เร็วนี่เร็ว
นี่นี่กินเร็วเอาเร็วเร็วกินข้าวเร็วกินข้าวจะได้มีแรงเดิน
จะได้ไม่แรงเดินกลับบ้าน
กินเลยกินเลย
มันกิน
อร่อยป่ะบุญมาอร่อยเปล่า ครับตอนนี้เราก็รับประทานอาหารมื้อค่ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อิ่มแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ ก็ ถือว่าแซ่บมากๆเลยนะก็รู้สึกเป็นไงอร่อยไหม
ยอด
สุดยอดนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับผมถามนะครับเขายังบอกเองนะครับว่าสุดยอดครับผม
สุดยอดมะนาวไม่เปรี้ยวเลย
มะนาวไม่เปรี้ยวเลย <laughs> คือผมจะบอกว่ามะนาวเนี่ยเราสามารถรับประทานได้นะครับแต่เป็นมะนาวที่อย่างของเราเนี่ยปลูกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้มีการฉีดยาหรือว่าให้สารเคมีแต่อย่างใดนะครับเราเลยกินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับตอนนี้เราทั้งคนทั้งหมาก็รับประทานอาหารอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะดูแล้วมันจะน่าเบื่อนะครับจะยาวเกินไปเดี๋ยวฝากติดตาม อี พี สองกันต่อเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมจะออกไปหาปูหาปูนะครับไม่ทราบว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากติดตามใน อี พี สองกันเลยนะครับผม